เจ้าหมาป่าเจ้าหมาป่าหน้าโง่ ใครๆอ่ะต่างก็กลัวเจ้าทั้งนั้นใช่ไหมแต่ข้านี่แหละข้าไม่กลัวเจ้าเลยแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะสองสาวจ๋า อ่าโอ้โหกำลังกินขนมกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะเนี่ยโอ้โห โอ้ทั้งพี่ทั้งน้องโอ้พี่สาวเป็นกล้องส่องทางไกลไปแล้วอ่ะโอ้โหขนมแท่งนะคะนมแท่งอ่าฝากกดติดตามสองสาวด้วยนะคะแม่ว่าเอาอย่างนี้ไหมเรากินขนมแล้วก็ไปฟังนิทานกันด้วยเนาะโอเคนะเอานิทานสนุกๆแบ่งปันเพื่อนๆนะคะอ่าถ้างั้นไม่รอช้าไปกันเลยค่ะไปกันเลย
นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องจระเข้และลูกแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณริมน้ำแห่งหนึ่ง วันนี้เองได้มีอากาศที่แสนร้อนอบอ้าว และในขณะนี้เองก็ได้มีลูกแกะตัวหนึ่งที่กำลังรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างมาก โอ้ยทำไมอากาศช่างร้อนอย่างนี้นะข้าหิวน้ำเหลือเกินกระหายน้ำจะแย่อยู่แล้วโอ้ยไหนลำธารอยู่ทางไหน ไม่รอช้าเจ้าลูกแกะรีบวิ่งตรงไปที่ลำธารเพื่อหวังจะดื่มน้ำให้ชื่นใจ โอ้เจอแล้วนี่ไงลำธารข้าจะดื่มน้ำให้ชื่นใจไปเลยแต่ในขณะที่เจ้าลูกแกะกำลังจะก้มดื่มน้ำมันก็ได้สังเกตเห็นว่ามีจระเข้ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากแอบมองมันอยู่ที่หลังโขดหินโอ้ไม่ได้การละข้าต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดไม่งั้นข้าแย่แน่ๆเจ้าลูกแกะได้คิดในใจทันใดนั้นเองมันก็หันหลังเดินกลับทันทีอย่างรวดเร็ว เมื่อจระเข้เห็นเป็นเช่นนั้นมันก็รีบออกมาจากโขดหินพร้อมกับตะโกนไปว่าเน่เน่เจ้าแกะน้อยเจ้ายังไม่ได้ดื่มน้ำเย็นๆดับกระหายเลยนะจ๊ะมานี่ก่อนเร็วๆมากินก่อนจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะ <laughs> เมื่อเจ้าลูกแกะได้ยินเช่นนั้นมันจึงรีบตะโกนกลับไปว่า โอ้ท่านจระเข้ข้าขอบคุณนะขอบคุณในความห่วงใยของท่านที่ให้ข้านะ <laughs> แต่ความกระหายของข้าน่ะมันคงไม่เท่าความหิวของเจ้ากระมัง <laughs> ข้านะขอยอมกระหายน้ำอยู่ตรงนี้สิดีกว่าที่จะไปดื่มน้ำให้ชื่นใจแต่ว่ากลับต้องตกเป็นเหยื่อของเจ้าหรอกนะเจ้าจระเข้ <laughs> เมื่อเจ้าจระเข้ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่มีอันใดตอบโต้นอกจากนึกเสียดายอยู่ภายในใจ อุตส่าห์ซุ่มรอเหยื่อที่โขดหินนี่มาตั้งแต่เช้าแล้วนะร้อนก็ร้อนดันตาดีเห็นข้าซะงั้นเจ้าลูกแกะตัวดีอดเลยค่ะเฮ้ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนฉลาดย่อมคิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำสิ่งใด ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องท้องและอวัยวะอื่นๆ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีชายผู้หนึ่งที่กำลังทำสวนผักของตนเองอยู่ข้างบ้าน โอ้ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนี่ โอ้ น่าจะเที่ยงแล้วนะมิน่าล่ะข้าถึงหิวข้าวแล้ว พักไว้ก่อนละกันงาน ไปกินข้าวเติมพลังให้เรียบร้อยก่อน ค่อยกลับมาทำใหม่ เพราะความหิวโหยทำให้ชายผู้นี้จึงไม่รอช้า ได้เดินเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะหาข้าวกิน แต่วันนี้เองสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เนื่องจากบรรดาอวัยวะต่างๆในร่างกายของเขา ได้แก่มือ ขา ปาก และฟัน เห็นว่าพวกตนเองนั้นต่างก็ทำงานหนักด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าเหตุใดท้องที่อยู่เฉยๆกลับได้รับอาหารโดยที่ไม่ได้ออกแรงอะไรเลย อะไรกันเนี่ย ข้าน่ะ เป็นมือเป็นขานะเนี่ย โอ้ยทำงานหนักกว่าใครเขาเลยนะ ทั้งจับจอบจับเสียมทำการทำงานออกเรี่ยวแรงทำสวนผัก แต่ข้ากลับไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทน นั่นนะสิ ข้าก็เช่นกัน ทั้งปากและฟันทำงานหนักเหมือนกันแต่กลับไม่ได้รับอะไรเลย พออาหารเข้าปากก็ต้องเอาลงท้องซะงั้น โอ้ยมีแต่ท้องนะที่ได้รับผลประโยชน์ เมื่ออวัยวะต่างๆพากันประท้วง ขาก็ไม่ยอมเดินไปหาอาหาร มือก็ไม่ยอมหยิบอาหารใส่ปาก ปากก็ไม่ยอมอ้า และฟันก็ไม่ยอมเคี้ยวอาหาร ลองดูซิหากพวกเราไม่ยอมทำงานน่ะ ท้องจะได้รับอาหารไหม <laughs> มือได้กล่าวขึ้น ไม่นานนัก ท้องก็รู้สึกหิวโหยเป็นอย่างมาก โอ้ยหิวเหลือเกิน ทำไมวันนี้ปากและฟันยังไม่เคี้ยวอาหารส่งมาให้ข้านะ ข้ารู้สึกหิวและปวดท้องยิ่งนัก โอ้ย และเหตุการณ์ต่อมา เมื่อไม่มีอาหารส่งไปเลี้ยงที่ท้อง ก็ไม่มีพลังงานใดๆ ส่งไปเลี้ยงอวัยวะส่วนอื่นๆ เช่น ขา มือ ปาก และฟันต่างก็รู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง โอ้ย ทำไมมันเป็นเช่นนี้ล่ะฮะ ข้าน่ะอยู่เฉยๆเหตุใดจึงไม่มีเรี่ยวมีแรง ดูสิสั่นไปหมดแล้วนะ ขาก็ไม่มีแรงจะเดินเลย มือและขาได้กล่าวขึ้น ข้าก็เหมือนกันนะ ตอนนี้รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงเลย ปากของข้าอยากจะบดเคี้ยวอาหารเหลือเกิน ฟันและปากได้เอ่ยขึ้น ตอนนี้ร่างกายของชายผู้นี้กำลังแย่ เมื่ออวัยวะทั้งหมดได้เข้าใจแล้วว่า ที่จริงแล้วท้องก็ทำหน้าที่ของตนเองเช่นกัน เพราะเมื่ออาหารลงไปถึงท้องแล้ว ท้องก็ต้องบดย่อยและดูดซึมสารอาหารต่างๆ พลังงานต่างๆ ส่งไปเลี้ยงอวัยวะทั่วร่างกาย เมื่อเป็นเช่นนี้ อวัยวะทุกส่วนจึงร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างพร้อมเพรียงอีกครั้ง ไม่นานนักร่างกายของชายผู้นี้ก็กลับมามีเรี่ยวแรงแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม โอ้ยเมื่อครู่เนี่ยข้าแย่จริงๆนะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ก็ไม่รู้ มือไม้เนี่ยไม่มีเรี่ยวแรงจะหยิบข้าวเข้าปากเลยแล้วดูตอนนี้สิ ทุกอย่างนั้นเป็นปกติเลยนะเมื่อข้าได้กินข้าวอิ่มท้องอย่างนี้ค่อยมีพลังงานไปทำสวนผักกันหน่อย <laughs> เมื่อชายผู้นี้ได้รับพลังงานที่ครบถ้วนสมบูรณ์อีกครั้งร่างกายของเขาก็พร้อมที่จะทำงานสวนข้างบ้านได้เช่นเคย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำงานไม่ควรเปรียบเทียบว่าใครทำมากหรือทำน้อยแต่ทุกคนควรทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องเด็กชายกับหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบ้านหลังหนึ่งได้มีเด็กชายแสนซุกซนคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้และวันนี้เองเจ้าเด็กชายคนนี้ก็ได้ปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาบ้านของตนเอง เอ ว่าแต่วันนี้ข้าจะทำอะไรดีนะจะได้สนุกสนุกสักหน่อย <laughs> อยู่แต่บ้านเฉยๆมันก็น่าเบื่อน่ะโอ้ข้านึกออกแล้วข้าปีนขึ้นไปเล่นบนหลังคาดีกว่านะข้างบนนั้นน่ะน่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นสนุกสนุกให้ข้าได้เล่นอย่างแน่นอน <laughs> ไม่รอช้าเด็กชายผู้นี้ก็ปีนขึ้นไปถึงบนหลังคาบ้านและด้วยความซุกซนของตนเองก็ได้ปาก้อนหินใส่สุนัขและแมวที่อยู่ข้างล่างอย่างสนุกสนาน ป๊อก ป๊อกโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยใครปาหินใส่ข้าเนี่ยเงี้ยวเงี้ยวเจ้าแมวได้ร้องลั่นเมื่อโดนหินปาใส่หัว ป๊อกโอ้ย ใครมาปาหินใส่หัวข้าเนี่ยเจ็บโอ้ยเจ้าหมาแถวนั้นก็ร้องลั่นเพราะโดนรังแก ข้าเองข้าเองเจ้าหมาเจ้าแมวหน้าโง่ <laughs> ข้าอยู่บนหลังคานี้ <laughs> เด็กชายซุกซนร้องตอบไปด้วยความสนุกสนาน แต่ต่อมาไม่นานก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งได้เดินผ่านมาเด็กชายคนนี้จึงร้องตะโกนไปว่าโอ้หมาป่าหมาป่าเหยื่อของข้ามาแล้ว <laughs> เจ้าหมาป่าเจ้าหมาป่าหน้าโง่ใครๆอ่ะต่างก็กลัวเจ้าทั้งนั้นใช่ไหมแต่ข้านี่แหละข้าไม่กลัวเจ้าเลยแม้แต่น้อย <laughs> เมื่อหมาป่าได้ยินเช่นนั้นก็ได้เงยหน้าขึ้นไปบนหลังคาก็ได้เห็นเด็กชายคนหนึ่งตะโกนท้าทายหมาป่าอีกว่า เจ้าหมาป่าแน่จริงเจ้าก็ขึ้นมาบนนี้สิจับข้ากินไปเลยแต่คงยากหน่อยนะเพราะว่าเจ้าน่ะคงไม่รู้วิธีปีนขึ้นมาละสิ <laughs> เมื่อหมาป่าได้ยินดังนั้นก็ได้หัวเราะลั่นแล้วตอบกลับไปว่า <laughs> เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา ข้าน่ะไม่รู้วิธีปีนขึ้นไปข้างบนก็จริงนะ แต่ว่าข้าน่ะจะคอยดูซิว่าเจ้าน่ะจะลงมาอย่างไร เมื่อข้าคอยอยู่ด้านล่าง แล้วเจ้าลงมา ข้าน่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าเจ้าน่ะจะหนีรอดกรงเล็บและเขี้ยวที่แหลมคมของข้าไปได้หรือไม่ <laughs> เมื่อเด็กน้อยได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกคิดหนักและหวาดกลัวกับคำที่หมาป่าพูด เพราะเมื่อเด็กน้อยลงไปแล้วหมาป่ารออยู่ด้านล่าง เด็กน้อยผู้นี้คงจะต้องเป็นอาหารของหมาป่าทันที เมื่อเด็กชายได้ยินหมาป่าพูดดังนั้น ก็ได้ฉุกคิดขึ้นมา และได้ร้องไห้เสียงดังลั่น เจ้าหมาป่า <laughs> ข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้ว ท่านไปที่อื่นเถอะนะข้าขอโทษข้าไม่น่าพูดจาแบบนี้กับท่านเลย ข้ายังเด็กน้อยอย่าถือสาคำพูดของข้าเลยนะท่านหมาป่า เมื่อหมาป่าได้ยินดังนั้นจึงได้พูดตอบกับเด็กน้อยไปว่า
ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นเด็กหรอกนะ ความไม่รู้เดียงสาของเจ้าน่ะจำเอาไว้มันจะนำหายนะมาสู่เจ้า
เมื่อหมาป่าพูดจบแล้วก็ได้เดินจากไปทิ้งให้เด็กน้อยน้ำตาไหลอยู่บนหลังคาบ้านเพียงคนเดียว <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ที่ไหนมารับข้าลงไปที <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนอวดดีไม่มีทางรอดพ้นจากหายนะ
อ่าสองสาวจ๋านิทานจบแล้วสนุกไหมคะ อ่าโอ้โหกินขนมยังคาปากกันอยู่เลย <laughs> ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่มีนิทานสนุกๆมาแบ่งปันแบบนี้อีกค่ะอ่ะสำหรับวันนี้สองสาวขอตัวลาไปก่อนค่ะอ่าบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะสวัสดีค่ะ